Easy go.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับ กับช่อง TEEMO Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซอร์กันนะครับ ซึ่งเซตเซอร์นะฮะก็จะเป็นเอ่อเซตของการแกล้งฆาตกรโดยเฉพาะเลยนะฮะเอ่ออันนี้คือผมทำคลิปนี้มาเพื่อความสนุกนะฮะอ่าเพื่อความสนุกจริงๆนะฮะอันนี้ผมคิดผมคิดขึ้นมาเองนะฮะก็คืออ่ะ perk แรกนะฮะก็คือ perk ระเบิดสังกับระเบิดสังหารนะครับ ก็คือ perk นี้เนี่ยจะทำให้อ่าเออเราต้องปั่นไฟให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วแล้วเราถึงจะวางระเบิดได้นะฮะแต่ว่าการวางระเบิดเนี่ยเราต้องกดความสามารถสองนะฮะก็คือกด F นั่นเองนะครับ F ความสามารถหนึ่งเออความสามารถสองก็ถูกแล้วนะฮะอ่าเป็นกด F นะครับอ่าก็เป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะฮะเราเราจะติดตั้งระเบิดไว้นะครับถ้าเกิดฆาตภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวิเนี่ยถ้าเกิดฆาตกรมากระทืบเครื่องนะครับเอ่อฆาตกรจะติดสตันแล้วก็ตาบอดด้วยนะครับอ่าผมก็เอาไว้คู่กับ perk ที่สามนะครับก็คือสิ่งหลงเหลือปรากฏนะฮะก็คือถ้าเกิดเอ่อฆาตกรตาบอดแล้วนะฮะจะติดสถานะตาบอดด้วยนะฮะเอ่อนานสามสิบวินาทีนะครับอ่าแล้วก็อ่าส่วน perk ที่สองนะฮะเป็น perk ที่เราเอาไว้จุกนะครับเอาไว้จุกแต่ว่าเอ่อกรณีที่ฆาตกรเนี่ยเอ่อพังไม้นะฮะเราก็ไปวางกับดักไอ้กับดักนี้ครับกับดักเคมีนะฮะอ่าก็เขาจะติดเขาจะติด slow ด้วยนะฮะอ่าเป็นเวลาสี่วินาทีนะฮะแต่ว่าช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแล้วก็ perk ที่สี่นะฮะเป็น perk ที่เอ่อคนชอบใช้มากๆในด่านเล็กๆเลยนะฮะก็คือปะทะซึ่งหน้านะครับก็คือเอ่อ perk นี้นะจะเป็น perk ของ stun ตู้นะฮะแล้วก็มีหมดกำลังด้วยนะฮะอ่าเราต้องอยู่ในตู้ในสามวินาทีนะฮะอ่าพอครบสามวินาทีปั๊บเราถึงจะสตาร์ทตู้ได้นะครับอ่าก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะเป็นเซต perk แกล้งฆาตกรโดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วผมก็เอาไฟฉายไปด้วยนะฮะอ่าเราจะแกล้งฆาตกรได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะเพื่อไม่เสียเวลาเราก็รับชมกันเลยนะครับผมอ่ะ let's go โอเคครับผมก็ ถึงด่านนี้นะฮะ อ่า ผมเอาช้านิดนึงนะ โอ้ frame rate ตก เจอลินนะ ไม่รู้เขาเจอผมเปล่านะ โอ้พาไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค เราค่อยปั่นนะ โอเค ปั่นเลย เพราะว่าลินผ่านนะ โอ้ frame ตก frame rate ผมตกนิดนึงนะ รอบนี้เราเจอลินนะฮะ อ่า แล้วก็ได้ได้ปั่นไฟเลยนะฮะ โอ้แกงคอเด็ดนะฮะ ดีนะผมแค่คนเดียวก็คือเฟิงหมินนะ น่าจะเอาคอเด็ดมาด้วยนะ คอเด็ดเด็ดนะจ๊ะนะฮะ เออเรียกว่าน้องเฉาก๊วยนั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็น สาวสวยประจำบ้านนะครับ ก็มีชื่อว่าเฟิงหมินนะฮะ เป็น อ่า เป็นเด็กญี่ปุ่นนะครับ มันก็ญี่ปุ่นแหละเออเฟิงหมิน โอเคครับ คอเด็ดมาแล้วนะฮะ คนหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ปัดไฟนะฮะ ตอนนี้เราปัดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ อ่า แล้วก็กับดักเคมีก็ทำงานแล้วนะ เราก็สามารถ เอ่อ วางระเบิดได้นะครับ แต่ว่าลินมันสั้นมากเลยนะ อ่า คอเด็ดโดนแล้วครับหนึ่งทีฮะ อ่า โอเค แล้วก็ เนี่ย เราสามารถ เข้าตู้ได้เลยตรงนั้นนะ เราจะไม่ปั่นตรงนี้นะ โอ้ มีอันนี้นะฮะ คอเด็ดโดนแล้ว แต่ว่า เออเขามีการฮิวนะฮะ เราไปหา killer ดีกว่านะ ไปไหนละ ไม่เห็นนะเมื่อกี้นะครับ โอ้ มาแล้ว มาหาผมแล้ว มาอะไรโดนโอ้ยไม่โดน ผมโดนแล้วนะ โอเคโดดครับ โดดตี ไม่โดน รอบนี้โดนชัวร์ฮะ อู้โดนแล้ว โอเค ไม่ได้ ไม่ทัน มันสองวิเองอ่ะโอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห คอเดตโดนแล้วนะฮะ ก็เดตเล่นอย่างนี้ได้ไง โอ้โดนแล้วนะฮะ <laughs> ผมน่าจะเอาอันนี้มานะ เอเปลี่ยนจากไอ้กัปตันเคมีมาเป็นอันนี้เอ เอเปิดตู้เงียบนะฮะ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะ ก็ ปุ๊บ อย่าอย่าไม่หิวนะ เดี๋ยวโดนนะครับ โอ้ห้องวีเลยเหรอ โอ้โห ให้ตายเดอะซาร่า นะฮะ แล้วจะปั่นเครื่องไหนได้เนี่ย เดี๋ยวผมเช็คเครื่องก่อนนะ จริงๆผมจูก็ได้หลายเครื่องอยู่ มันก็ไม่ได้เชิงหลายเครื่องหรอกนะ มาแล้ว โดน จะมาแกล้งผีนะ แต่ว่าเรามาเจอลินนะ ก็เลยไม่ไหวนะฮะ โอ้ โอเค ปึ๊บ ยิ้ว โอเคครับ สวยงามครับ เราไม่ได้แกล้งผีเลย โอเคครับ แล้วก็ มีปั่นเครื่องตรงนี้เสร็จแล้ว อะไร อ๋อ ฮิวนะฮะ ฮิว ฮิวเลยนะฮะ โอเคอุ้ย มีลิงอยู่ตรงนู้นนะ โหผมอยากยาวอยู่ตรงนู้นเลยนะ โอเค มันต้องปั่นตรงกลางอ่ะ เออ แล้วเหลือสองเครื่องถ้าปั่นเครื่องนู้นเสร็จ โอ้โหอย่าว่านะเครื่องมันติดกันอ่ะ โอ้ไม่ตายเลยซาร่า ต้องไปปั่นเครื่องนู้นจริงเหรอ โอเคปั่นเครื่องนู้นกัน โอ้ย ลินหรือเปล่าไม่ใช่ตกใจหมด อ่ามีระเบิดนะครับ วางระเบิดก่อนเลย แล้วก็ปั่นไฟ ไฟยาวๆ เครื่องนี้ได้เยอะโอ้ไม่น่าวางระเบิดเลยนะ เครื่องนี้นะ ได้เครื่องมันอยู่ไหนวะ โอเคครับผมเหลือเครื่องเดียวนะฮะ มันไม่ได้ติดตาบอดด้วยเนาะมันก็เลยนี่ ลบไหนเนี่ย โอ้โหไม่ได้ครับ มีแสงดารา ไม่ได้แล้ว แต่ผมโดนแสงดารานะ โอ้ เนี่ย ผมต้องรอปากกระบังให้หมดก่อนนะถึงจะไปช่วยได้ รอครับ รอส่องไฟฉายอย่างเดียวนะ รอจนกว่าคอเดตจะล้มนะ ถ้ามีโนวันผมไปเลยนะ ไม่ได้โอ้โหยาก มาแล้ว แล้วก็จูครับ อ่าจูต่อไปครับ โอเคครับ ผมก็เดินเนียนๆไปครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ผมน่าจะวางระเบิดไว้นะลืมเลย นะฮะ อุ้ยโดนแล้วหนึ่งคน เอาไปนู่นนะครับ ประตูไม่ได้เปิดเหรอ อ่ะ อ้าวฆาตกรเปิด <laughs> โดนตี อ้าววิ่งไปทางนี้สิครับ บอด โอเคเดี๋ยวก็โดนทางนี้ก่อน ไม่โดนนะ ตีวืดนะ วางระเบิดไว้แล้วก็วางระเบิด <laughs> เราแกล้งผีนะ เอ๊ะเรียบร้อยนะ บอดอีกครับผมรออะไรครับผมโอ้แกล้งผีแกล้งผีรัวๆนะ นี่ตาบอดไปอีกครับผมโอ้โห
ไอ้สัส
ในที่สุดเราก็รอดนะฮะ <laughs> วืดตาบอดไปหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมก็เซตนี้นะเป็นเซตแกล้งผีนะฮะอ่า ที่ผมทำคลิปมาเพื่อทำคอนเทนต์นะฮะอ่าก็ไม่ได้อะไรมากนะครับก็ โอ้โห เขาจัดเต็มมานะสำหรับเอ่อสปิริตนะฮะหรือเรียกว่าไอ้เจ้าลินน้อยนั่นเองนะฮะ ก็นี่เสียงแหบดังนะเออ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายเรื่อง perk ของฆาตกรเลยนะฮะอ่ะ perk แรกนะฮะก็คือ perk เสียงแหบดังนะฮะก็เวลาที่เราเจ็บเนี่ยจะจะเสียงดังขึ้นนะครับ อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็หายใจปกตินะฮะดังขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ perk ที่สองนะฮะก็คือ perk เออผู้ผู้คุมโลหิตนะฮะเวลาที่เราแขวนเซอร์ เวลาที่แขวนเซอร์ใช่ไหมครับตอนตอนเปิดประตูแล้วนะประตูจะกั้นนะครับเป็นเวลาหกสิบวินาทีนะฮะประตูจะกั้นทั้งสองฝั่งนะฮะ และ perk ที่สามนะฮะก็คือ perk คำสาปความพินาศนะฮะก็คือ perk นี้เนี่ยเอ่อเป็น perk ที่เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น perk rune นะฮะ Hex Rune นั่นเองนะฮะ เวลาที่เราหยุดปั่นเนี่ยเอ่อเครื่องมันจะช็อตเครื่องมันจะช็อตเองเลยนะฮะ เป็น perk คำสาปนะอ่าแล้ว perk ที่สี่นะฮะก็คือ perk เอ่อต้องแสงดารานะฮะก็คือ perk เนี้ยเรา คือเอ่อฆาตเวลาฆาตกรอุ้มใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ในรัศมีหัวใจนะฮะอ่า มันจะ มันจะติดปอดกระบังนะครับอ่าเป็นเวลาสามสิบวินาทีนะครับ ก็เป็น perk ที่ดีมากๆนะฮะสำหรับเหมาะกับการเอ่อ เหมาะกับการเอ่อกันกันเอ่อคนถอนเสานะ perk เป็นทีเป็นที่ดีมากๆเลยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า